หนึ่งพัน หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดร้อยหกสิบ เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ โอ้ย ตาย บาทนี้ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้อง สำหรับเมื่อนี้ครับผมพี่น้องก็จะเป็นคลิปพาทุกคนไปซื้อผักนะครับผม สิ้นสุดแล้วนะครับผมสำหรับเดือนกันยายนนะครับผมพี่น้อง ก็จะไปซื้อของเป็นครั้งสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะครับผมพี่น้องโอ้ย สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจก็ยังคำโบราณเพิ่นว่าไว้อีหลีแต่เนี่ยครับผมพี่น้อง <laughs> ได้นับเงินเหรียญไปซื้อผักแล้วพี่น้องเอ้ย เงินออกไม่ไม่ไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นกินวงกินเบียร์กินน้ำมนต์พระราชา กินก้อยนงก้อยเนี่ยโอ้ยเป็นไรวันสิ้นเดือนมา ได้ได้ไปซื้อแต่ผักบ่นะครับผม <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมพี่น้องเออ เงินซ่องมีเงินเยอะก็ซื้อฟะฟะฟะนะครับผม ซ่องสุดท้ายก็ได้นับเงินเหรียญคือเก่านะครับผมพี่น้องเป็น กิจวัตรประจำเดือนนี้แล้วนะครับผมอันนี้ อันนี้ตายตัวอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ขนาดเอาเงินไว้บักหลายดิพี่น้องสำหรับเดือนนี้ ผมเอาเงินไว้ประมาณห้าหมื่นเยนพี่น้องเดือนเนี้ยเพราะว่าเพราะว่าอย่างว่าที่ว่าผมก็เบิดไปนำพวกอุปไออุปกรณ์กล้องผมนะครับผมพี่น้องว่าซื้อแบตกล้องเนี่ยซื้ออุปกรณ์ใหม่เนี่ยนะครับผมพี่น้องก็ซื้อเบิดไปนำกล้องหลายอู้หลายไอ หลายหลายใบเติบอยู่นะครับผมสำหรับเดือนนี้นะพี่น้องก็สร้างหัวหามันถอพี่น้อง อีกสองอาทิตย์เงินเดือนก็ออกแล้วนะครับผมมื้อนี้วันที่สามสิบแล้วกันยาเนาะ อาทิตย์หน้าอาทิตย์ไหนการดึกเงินออกแล้วนะครับผมสบายสบายชิวๆนะครับผมพี่น้องก็คือว่าคำนวณไว้แล้วนะครับผมคันท้าว่ามีอหย่างผิดพลาดว่ามีอหย่างพลิกแพงนะครับผมพี่น้อง โอ้ยมาผู้เดียวครับผมมื้อเนี่ย เออมื้อนี้ก็มาผู้เดียวนะครับผมพี่น้องทีมงานก็บ่รู้ว่าไปใส่เบิดนะครับผมเพราะว่า เมื่อเช้านี้ออกกะมาพี่น้องตื่นขึ้นก็โอ้ยไปหาซื้อมากินไว้ก็น่าว่ามื้ออื่นวันอาทิตย์ก็สิตัดคลิปอย่างเดียวเลยสินะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้แล้วก็มื้อก็สิ ตัดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งเลยสินะครับผมป๊าดเบิ่งคือยังฝนสิตกนี่แหละครับผม ลมหนาวมาแล้วพี่น้องลมเย็นวีวีไป โอ้คุณครับผมคือยังฟ้าไหมคือยังฝนสิตกเลยพี่น้องเลย คุณนะครับผม ไปนะครับผมรวดแล้วตัดตอนพี่น้องไปเจอกันอยู่ ห้างเลยนะครับผมวันนี้จะไปซื้อของอยู่ ห้างซูเปอร์ยามะโนบุนะครับผมพี่น้องอย่าไปเบิ่งนำกันเลยครับผมว่าสิเบิดจากบ้าน เงินสิพอบ่นะครับผมว่าสิได้ผักอีกอย่างแน่นะครับผมไปเลยครับ หอดแล้วนะครับผมพี่น้องเราล็อกรถก่อนนะครับผมนี่ครับผมล็อกรถเรียบร้อยแล้วไปวันนี้เราก็เข้าไป ซื้อของนำกันนะครับผมว่าสิได้อีกอย่างแน่ว่าสิเบิดเงินเท่าไหร่นะครับผมไป ไปครับผม เอารถก่อนครับบัดนี้พี่น้อง นี่ อืม พอบ่เนาะเงินนะครับผม อีหยังนะคือถืกแต่ว่า เอ็ดอีหยังถืกๆนี่จับก่อนเด้อครับมัน อันดับแรกเอากะหล่ำซะก่อนครับ หัวหนึ่งก็ ร้อยเจ็ดสิบเยนพี่น้อง ประมาณ สามสิบสี่สิบกว่าบาทต่อหัวครับผมประมาณโลกว่าบ่เด้หัวหนึ่งอะ หนักอยู่นะครับผมหัวใหญ่อยู่ นี่ผมมาที่แรกนะผมเห็นผักอันนี้ผมว่าแม่นผักชีบ้านเฮาพี่น้องผักหอมป้อมนะครับผมบ่แม่นได้อเด้อผู้ใดมาใหม่ๆ เห็นใบมันคือกันเนี่ยพี่น้องสังเกตเบิ่งป้ายมันเอาครับ อันนี้ก็ต้นหอมครับผม ต้นหอมนี่กำหนึ่งก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดเยนพี่น้อง ก็สิประมาณ สามสิบบาทไปนี่ครับผมเอาไปสองกำนะครับ นี่เรียบร้อย เอาถั่วงอกก่อน ถั่วงอกนี่ถุงละยี่สิบเจ็ดเยนพี่น้องประมาณจากบาทวะ ประมาณห้าหกบาทนี่ละมั้งฮอดอยู่บ่ นี่ครับผมเอาไปสองอัน อันนี้หั่นผักกาดขาวนะครับผมหัวหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าเยนครับ ประมาณยี่สิบสี่บาทครับผมพี่น้องเพราะว่าเรทเงินตอนนี้ก็ยี่สิบสี่เนาะ อันนี้ผมก็ไล่ไปว่าคร่าวๆให้เบิ่งนะครับผม จืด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  ตั้งใจมาซื้อผักโดยเฉพาะได้นะพี่น้อง <laughs> โอ้แม่อย่างนี้บ่มีเงินซื้อเนื้อแล้วนะครับ มีอะไรหรือเปล่า เราไปหาเบิ้งเนื้อเบิ้งอย่างจากน้อยครับ หามันมีแนวไปตะเอาเนาะ ผักซ้ำนี่แหละนะครับผม เอาว่าซุ้มเนื้อซุ้มอย่างก็มีอยู่พี่น้องซื้อใส่ตู้เย็นไว้อยู่นะครับผมอัดฟีดไว้อยู่กะหลายอยู่นะครับผมแต่ว่าผักผักบ่มีกินละ อันนี้จะเป็นโซนปลาเนาะ พี่น้องปลาแซลมอนน่ะน้อยเดียวหนึ่งเด้นะ ห้าหกร้อยเยนหมดครับผม ย่างแพงเด้ แพงแพงโดยญี่ปุ่นก็ได้พี่น้อง แต่ผมก็ เมื่อกินจากเชียกินอีดอกบ่ บ่ค่อยกินไหมบ่มักมันมันคาว กินมันแห้งบ่แม่นอีหยังหรอกครับผม มันเลยกินบ่ค่อยได้เนาะ สิละพี่น้องก็สิเป็นบรรยากาศจังซี่ละมันจะก็มาหาซื้อสิ่งซื้อของสิละครับผม พี่น้องว่าสิเบิดเท่าใดนะเงินผมสิพอบ่ ได้นับเงินเหรียญจ่ายเขาได้นะครับ ผมอยากได้ปีกไก่น้อยเบิ่งปีกไก่น้อยก็มันมีบ่ ก็ถือว่าคนหลายอยู่ มงยังและเสาร์อาทิตย์นะคนตั้งหลายได้พี่น้อง ทุกห้างเลยนะครับคนหลายหลายเสาร์อาทิตย์นะ จืดจืดจืด อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้องัวนะครับ มีไหมมีไหม บ่มีเลยนะครับผม ไม่มีอะไรเลย อู้สใครผมพาพี่น้องไปร้านนั่นเนาะ แต่มันมันค่ำรอบเนี่ยพี่น้องร้านขายผักอะมันปิดหกโมงก็ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าเราอยู่ญี่ปุ่นนะสี่ห้าโมงแล้วนะครับผม มันไปซ่าไปประมาณช่วงนี้กะเบิดละนะครับผมพี่น้อง ผักไก่บ่เหลือแล้วล่ะนะครับผมเหลือก็เหลือบ่หลายนะครับ เอาน้ำไปกินจากขวดก่อน ไม่ค่อยกิน น้ำเปล่าขวดหนึ่งพี่น้อง ประมาณขวดละยี่สิบ ขวดละยี่สิบสี่บาทได้นะพี่น้องขวดน้อยๆ ขวดน้อยขวดใหญ่กับราคาซ้ำๆกันเบิดนั่นแหละนะครับผมขวดใหญ่กันร้อยร้อยกว่าเยนนะครับผมพี่น้องแต่ว่ามันหกนานรถเนาะมันหนัก อันนี้พอได้ซื้อกินนำทางไอ้ซื้อสินะครับผม เอาเรียบร้อยพี่น้องประมาณนี้แหละนะครับผมในของที่ได้ก็ได้สามสี่ห้าอย่าง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับผมว่ามันสิเบิดเงินเท่าไหร่พี่น้องโอ้ ว่าไม่อย่างได้คันย่างโดนเงินเงินสิเบิดเดี๋ยวเงินสิบ่พอนะครับผมพี่น้อง <laughs> ไปนะครับผมไปจ่ายเงินซะก่อน มาเทนไปจ่ายตังค์ โอฟุโรอิจิไมเดส
大きい方でよろしいです。
อ่าให้ อันนี้เขาที่เอาถุงเขาก็ต้องบอกเขานะครับผม ห้าเยนเด้อพี่น้อง นับเงินเหรียญจ่ายเลยครับผม หนึ่งร้อย สองสองร้อยสามร้อย สี่ร้อย
ななひゃくはちえん頂戴いたします。
สี่ร้อย เจ็ดร้อย
ななひゃくはちえんお伝えいたします。レシートを回収いたします。
เรียบร้อยครับผม พี่น้องเบิดไปเจ็ดร้อยแปดเยนนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยก็สิประมาณ ร้อยไปปลายสองร้อยนี่แหละนะครับผมพี่น้องร้อยสองร้อยนะครับ อันนี้ซื้อแค่ผักเลยนะครับผมเห็นปะ อันนี้ผักกาดขาว ผักกะหล่ำ ต้นหอม แล้วก็ถั่วงอก น้ำขวดน้อยขวดหนึ่งพี่น้องซ้ำนี่แหละนะครับผมเห็นปะ ของแพงเด้ ซื้อของน้อยเดียวนะครับผม คิดว่าซื้อมากินนะพี่น้องแต่ละเทียเบิดเป็นหมื่นนะครับผมหมื่นเยนผมได้พี่น้อง แต่ละเดือนนะครับผมแต่ว่านั่นก็แทบแทบจะบ่กุ้มเลย นะครับผม นี่เรียบร้อย เดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดเมนูอหย่างกะถ้าติดตามคลิปนำกันนะครับผม ก็ซื้อไปใช้ตู้เย็นไว้พี่น้อง เวลาเฮ็ดนะอยู่นะกินบ่มีผักมันก็เฮ็ดบ่บ่แซ่บนะครับผม เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ ใช้เวลาบ่โดนพี่น้องคราวเดียวเพราะว่าเรามีงบจำนวนจำกัดนะครับผมนะ นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังนะครับผมว่า เบิดอีหยังจังใดแน่นะครับผมจะสิเว้าสู่ฟังหลายเรื่องอยู่นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามนำกันครับ โอ้อากาศดีแฮงครับผมพี่น้องลมวีวีนะครับผมมันนะเย็นจ้อยๆนะครับผมยามมื้อแลงเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องคือฝนที่ตกนี่แหละนะครับผมนะเบิ้งเนี่ย เพื่อนครับผมมืดคือดำปื้อๆอยู่ทางพุ่นนะครับผมพี่น้องโอ้ย วันเสาร์วันอาทิตย์นะเอาโลดนะครับผมพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาโลดนะครับจากเป็นยักษ์ประเทศเนี่ยนะครับผม ฝนสิมักตกตั้งแต่วันหยุดนะครับผมพี่น้อง <laughs> นี่แหละนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปอ่า ไปซื้อผักนะครับผมพี่น้องนี่นะครับผมเนี่ยไปซื้อผักนะครับผมเนี่ย มันก็มาฮอดนะครับผมมานั่งเล่นอยู่แถวๆบ้านนี่แหละข้ามสะพานนี่ไปก็เป็นบ้านของผมแล้วนะครับโรงงานก็อยู่นั่นเองนะครับผมพี่น้อง อันนั้นก็โรงงานนะครับผมนี่ นะครับผม สลับซื้อของนะครับผมเบิดไป อันนี้ซื้อซื้อแต่ผักได้พี่น้องเบิดไปเจ็ดร้อยแปดเยนนะครับผมจะคิดเป็นเงินไทยให้เบิ่งเด้อว่าคิดเป็นเงินไทยแล้วมันมันสิเบิดเท่าไหร่นะครับผมพี่น้องมันสิเป็นจากบาทนะครับผม เจ็ดร้อยแปดเยนเนาะตอนนี้เลทเงินยี่สิบสี่บาทนะครับผมพี่น้อง เลขเงินยี่สิบสี่บาทนะครับผมว่ามันสิเป็นเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเด้อ อีใส่น้อยแข้งขี้เรียกหาแข้งขี้เรียกกัน <laughs> ได้คิดซื้อเบื้องนะครับป้าคือลมได้พี่น้อง อ่าในกล้องก็ที่มีเสียงลมแน่จากน้อยเด้อครับผมเจ็ดร้อยแปดเยนนะครับผมเนี่ย เจ็ดแปดศูนย์ เดี๋ยวจะคิดให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับผมถ้าผู้เพิ่นสิมาเนาะ เจ็ดแปดศูนย์ คูณ ศูนย์จุดสองสี่ ตอนนี้เรียกเงินยี่สิบสี่บาทนะครับผมพี่น้องปั๊บนี่ครับผม ซื้อแต่ผักพี่น้องตอนนี้มื้อนี้นะเบิดไปหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมพี่น้อง แพงอยู่เด้นะครับผมค่าของชีพก็สิแพงแน่อยู่นะครับผมเวลาเขาซื้อของซื้อหยัง คิดว่าบางเดือนนะพี่น้องไปซื้อแนวกินนะครับถ้าซื้อน้ำห้างนำนำซุปเปอร์สินะครับผม เงินหนึ่งหมื่นเยนนะครับผมพี่น้องเงิน ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยหนึ่งหมื่นเยนตอนนี้มันตกอยู่ที่สองพันสี่ร้อยบาทนะครับผมพี่น้อง ซื้อของได้น้อยเดียวนะครับผมซื้อของได้บ่กี่อย่างนะครับผมพี่น้อง ผมก็เลยไปซื้ออยู่ร้านเวียดนามที่ว่าปั่นไปบักสองชั่วโมงเป็นบักเป็นชั่วโมงนะบักเป็นสิบยี่สิบโลนะครับผมพี่น้องที่ว่าปั่นไปไกลๆนะไปซื้ออยู่นั่นมัน มันจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับผมเมื่อนั้นมันจะเป็นร้านขายค่ายพวกเครื่องในพวกอย่างมันก็หลายพร้อมที่นะพี่น้องแล้วก็ของกระทือก็อยู่ในห้างพร้อมนะครับผมแล้วก็ของของกระสดก็อยู่ในห้างอีกนะครับผมพี่น้อง แล้วก็ผมพวกผมก็เลยปั่นไปซื้ออยู่พูนเพราะว่าเปรียบเทียบใส่กันเมื่อแล้วซื้อของนี่นำซุปเปอร์ก็อยู่นำห้างนะครับผม อ่าเงินเงินหนึ่งหมื่นเยนนะพี่น้องเปรียบเทียบใส่กันคักแล้วนะครับผมซื้ออยู่ห้างกับไปซื้ออยู่ร้านเวียดนามร้านนี้ผมปั่นไปไกลนะ ไปซื้อญี่ปุ่นนะพี่น้องโอ้ยถึงได้ถึงได้พายใส่กระเป๋าเป้ถึงได้มัดถึงได้มัดใส่ดากรถมาเนี่ยครับผม ได้เป็นหอบเลยแหละนะครับผมพี่น้องเงินเงินหนึ่งหมื่นเยนนะครับถ้าซื้อซื้ออยู่นำห้างนะครับผมเงินหมื่นเยนนะพี่น้องได้อ้อยยอเดี๋ยวนะใส่หน้ารถกับอ่ากับเบอร์เบอร์ติมยอดนี่ครับผมนี่เอาง่ายๆรถนะครับผมนี่แหละนะครับผมก็สิประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็เลยนะครับสำหรับที่ผู้ใดสิมากะโอ้ นะครับผมคิดเบิ่งเอา <laughs> นะครับผมสิว่าบ่ดีก็บ่แม่นนะครับผมมันก็ดีอยู่นะครับผมพี่น้องครับผู้ใดสิมากะ สู้ๆเอานะครับผมพี่น้องเรียนภาษาอยู่กะตั้งใจเอานะครับผมมาให้มันได้ภาษาแน่อย่างน้อยมาบ่ได้ภาษาแน่เวลาคุยกับเขาก็สิลำบากแน่นะครับผมเอาจังใดแล้วก็ฝากให้เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้พี่น้องฝากน้ำพริกกากหมูม่อนซังซะเด้อครับผม ฝากน้ำพริกกากหมูม่อนซังให้เด้อครับผมแล้วก็ผู้ใดว่ามักแบบน้ำพริกกากหมูนะพี่น้องแบบแคบหมูก็มีนะครับผมพี่น้องถ้าเข้าไปสอบถามรายละเอียดตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอหย่างอยากถามอหย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีโอ้ยบ่แม่น <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเข้าบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีนะโอ้อากาศดีแฮง โอ้ย